ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
หลายคนอัปเดตแอป Lightroom แล้วฟิลเตอร์ที่เราบันทึกไว้มันหายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันขั้นแรกนะ เข้าไปใน Lightroom เราก็เลือกภาพที่เราจะแต่งนะ อันนี้เป็น iOS นะคะ แล้วก็ค่าตั้งไว้นี่นะคะ เราก็มาที่ Library นะคะ เลื่อนค่ะ เลื่อนลงล่างสุดเลยนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงการตั้งค่าล่วงหน้าของผู้ใช้นี่นะคะ นี่ก็คือโทนที่เราเคยทำไว้นะ มีมากมายนะ เกือบร้อยนะ ไม่ต้องสงสัยมันหายไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันอัปเดตใหม่เท่านั้นเองนะ